สวัสดีครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับ ไซต์งานขุดโคกหนองนาโมเดล อยู่ที่ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ไซต์งานตรงนี้นะครับก็ลงงานได้แล้วนะฮะประมาณสามวันนะครับ ก็เป็นไซต์งานขุด เพิ่มนะฮะพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนะครับ เจ้าของที่เนี่ยก็ได้ ทำโคกหนองนามาแล้วนะครับ มาก่อนแล้วนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะฮะขาดในเรื่องของคลองไส้ไก่ หลุมขนมครกหรือว่า โมเดลโคกหนองนา หรือว่าสะดือน้ำใต้ดินนะครับ ธนาคารน้ำนะครับก็ ยังขาดไปนะครับ เราก็ได้ทำการมาขุดนะฮะออกแบบกับเจ้าของที่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาชมรายละเอียดของงานนะครับ ก็ตรงนี้นะครับที่พี่ๆเห็นนะครับก็จะเป็น บ่อน้ำครึ่งวงกลมนะครับ แต่ก่อนนะฮะแต่ดั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะฮะบ่อน้ำตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะฮะที่ความลึกอยู่ที่สี่เมตรเท่านั้นเองนะครับหรือว่าสามเมตรกว่าๆนี่แหละครับผม เจ้าของที่ก็ต้องการที่จะขุดเป็นสะดือน้ำหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินลงไปนะครับเราก็ได้ทำการขุดนะฝังตัวลงไปนะฮะรถไมคโครเราลงไปข้างล่างนะฮะและเจาะลงไปอีกสี่เมตรนะฮะ ก็ความลึกโดยเฉลี่ยนะฮะณจุดตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรได้นะครับผม อ่าก็ถือว่าเจาะทะลุชั้นชั้นดินอุ้มน้ำนะฮะหรือว่าชั้น ดินหินนะครับผมถึงธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็สามารถเติมธนาคารน้ำใต้ดินไป ไว้เก็บใช้ตอนฤดูแล้งได้นะครับณจุดตรงนี้นะครับ ก็ข้อดีของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เนี่ยสังเกตได้เลยได้เลยว่าน้ำข้างๆเนี่ยจะใสๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำข้างๆที่ใสเนี่ยเกิดจากการซึมของน้ำนะฮะที่ออกจากใต้ดินนะครับ อันนี้คือระดับเก่านะฮะอันนี้ระดับเก่านะ ที่ผมไปเจาะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเราจะไม่ไม่ไม่ขุดลอก ดินดินเก่านะฮะสระใหม่หมดเลยเราจะเจาะแค่ตรงนี้เพราะว่าข้างๆนี่จะเป็น คล้ายๆชานนะฮะหรือว่าเบิร์มหรือว่าตะพักนั่นเองนะฮะชั้นแรกนะครับ จะช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายของหน้าดินนะครับ ดินเมื่อเราพังจากข้างบนลงมามันจะมาอยู่ตรงชานตรงเบิร์มนะฮะก็เป็นข้อดีเลยนะฮะเรื่องของการ ป้องกันดินไปกลบตาน้ำนะครับหรือว่าเป็นที่พักของปลานะครับแสงลงมาเนี่ยสามารถสร้างลายแดงเพนต้อนได้นะให้ปลาเล่นกิน นะครับฟักไข่ได้นะครับณจุดตรงนี้นะครับ ก็ข้อดีของบ่อตรงนี้ตรงนี้เลยก็คือเป็นชั้นดินนะครับชั้นดินเหนียว ลูกรังนะครับจะไม่พังทลายง่ายนะสังเกตได้เลยว่าเนี่ย ขุดมาแล้วนะครับดินจะไม่พังนะครับนะสังเกตได้เลยว่าดินไม่พังนะครับแบบนี้คือมันเป็นรอยแบบนี้ก็เพราะเป็นฝนนะฮะขุดมาหลายปีนะสองสามปีได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อที่ไม่พังนะฮะยังคงรูปสวยงามอยู่นะครับ นะครับ อ่าถือว่ามี อ่าอันนี้เราเจาะลงไปนะครับเป็น รูปเหมือนอะไรนะฮะ ใบพัดอะไรประมาณนี้นะฮะเจาะตามทรงนะฮะ นะครับโยนดินมาขึ้นมาทำคันล้อมนะครับ ก็ข้อเสียของจุดตรงนี้ก็คือเราจะเสียต้นไม้บางส่วน หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไปบางส่วน เพราะว่าโคกหนองนาที่ขุดไปแล้วเมื่อไม่ถูกกับ ขาดประสบการณ์นะคือคนคนคนขุดเนี่ยหรือว่าเจ้าของรถขุดเนี่ยไม่สามารถแนะนำนะครับในเรื่องของการขุดโคกหนองนาได้เนี่ยนะครับเจ้าของที่ก็เสียโอกาสในเรื่องของการปลูกต้นไม้ไปแล้วต้องมาขุดออกนะฮะ สังเกตได้เลยว่าจะมีต้นกล้วยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะต้นกล้วยต้นมะพร้าวต้นอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะหลายๆอย่างเลยนะครับผม พอพอถึงเวลาแล้วจะมาแก้ไขตรงนี้เราต้องเสียบางส่วนเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับจะเกะกะ บ้างนะฮะในเรื่องของการแก้ไขงานเราก็ต้องเอาออกนะครับผม อันนี้คือข้อเสียนะฮะเพราะว่าเวลาเราทำแล้วมันไม่จบนะฮะ ขุดสี่เมตรไม่เจอน้ำนะครับความจำเป็นของเราเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ เป็นสะดือน้ำธนาคารน้ำใต้ดินก็สามารถใช้น้ำได้ทั้งปีนะครับ อันนี้ขนาดหน้าแล้งนะฮะหน้าแล้งนะฮะยังมีน้ำอยู่ นะครับ อันนี้เราขุดไปเมื่อวานก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมพามาชมเนื้องานข้างหลังนะครับ อ่าเนี่ยฮะก็คือเจ้าของที่ตรงนี้นะครับ ก็จะปลูกนะฮะพวกกล้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ หญ้านะครับตะไคร้นะครับ ต้นไม้นะฮะปลูกต้นไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะอันนี้คือป่าไม้หมดเลยนะที่เขาปลูกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ะผมพามาชมไซต์งานตรงนี้นะครับ ก็ไซต์งานตรงนี้นะครับ จัดงบประมาณมาที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะฮะก็ถือว่า ไม่เยอะนะครับ พูดถึงว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่เสริมนะ ผมก็ช่วยเสริมนะ ขุดเสริมนะครับ ไม่ได้ ขุดใหม่หมดเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคันล้อมที่หรือว่าคัน แทน้ำไอ้คันคันล้อมที่หรือว่าเป็นทางนะครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะฮะเจ้าของที่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้ทั้งสองข้างเลยนะฮะสองข้างเนี้ยนะฮะแล้วให้รถสัญจรได้นะฮะ อ้อมไปที่สวนนู่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมหลุมขนมครกนะครับ ที่เจ้าของที่ต้องการนะฮะคือหลุมสองหลุมเชื่อมต่อกันนะฮะด้วยคลองไส้ไก่ขนาดเล็กนะครับ งานนี้ก็จะเป็นงานที่ราคาประหยัดทีนี้เราก็การทำงานเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเรียบหรือเน้นสวยงามเพราะว่า เจ้าของที่เนี่ยเขารู้ดีว่าสวยแค่ไหนมันก็พัง พังก็คือพังในเรื่องของความสวยงามเนี่ยมันไม่คงทนนะครับ เจ้าของที่ก็เลยต้องการที่จะ ขุดให้เร็วที่สุดเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะเพราะว่าเวลารถขุดตกแต่งเยอะค่าสึกหรอค่าน้ำมันน้ำมันเนี่ยนะครับจะสูง นะครับเจ้าของที่ต้องการความรวดเร็วนะครับ ในงานจะไม่ละเอียดมากนะฮะ เนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำชานอีกทีนึงนะเป็นหลุมขนมครกนะครับ สองหลุมเชื่อมต่อกันนะฮะด้วยคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินมาเก็บงานฝั่งนี้อีกทีนึงนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่าพามาชมหลุมขนมครกนะฮะความลึกอยู่ที่หกเมตรนะครับก็ใช้รถขุด เอส เค นะครับสองร้อยนะครับ โกบิโก้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะฮะ อ่าบอกแล้วขุดไปถึง นะครับขุดไปถึงนู่นแหละฮะชั้นดินอุ้มน้ำ นะครับชั้นดินอุ้มน้ำดินเหนียวนะครับ สังเกตได้เลยว่าน้ำนี่ซึมมาแล้วนะครับเราก็สามารถเติมน้ำนะฮะคลองไส้ไก่ เนี่ยนะฮะคลองไส้ไก่มาเชื่อมนะครับ มาเติมหลุมขนมครกตรงนี้นะครับเชื่อมต่อด้วยคลองไส้ไก่นะครับขนาดเล็กตรงนี้อีกทีนึง กระจายความชุ่มชื้นแล้วก็สามารถปลูกต้นไม้รอบที่ได้นะครับ นะฮะ พามาชมตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะในงานประมาณนี้นะครับแต่ดินไม่พังแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นชั้นดินเหนียวนะฮะเป็นชั้นดินที่ดีนะครับ อ่าสังเกตได้เลยว่าจะมีดินแดงๆอ่ะเนี่ยจะเป็นดิน อ่าหินลูกรังนะครับแม่รังนะครับช่วยในเรื่องของการอุ้มดิน อุ้มดินไม่ให้ดินทรายเนี่ยพังลงมากลบบ่อหน้า หน้าหลุมนะฮะ อ่านี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับที่เราขุดเจาะขึ้นมาทำเป็น ที่ปลูกต้นไม้หรือว่าที่รถสัญจรได้นะฮะเจ้าของที่ต้องการเดินนะฮะไว้รถเข็นเข็นได้นะครับ อ่าอันนี้คือสภาพความเป็นจริงเลยเวลาน้ำมาเนี่ยมันก็จะเต็มตรงนี้นะครับนะ เต็มตรงนี้นะครับ ความ slope อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ สี่สิบห้าองศา ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอฮะดูชมกันยาวๆกันเลยนะครับผม ก็เสร็จตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอเดิน ทางไปหน้างานใหม่ต่อเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเจ้าของที่ต้องการนะครับต้องการไม่ให้มีบีเบิร์มนะฮะเพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับต้องการที่ตรงนี้เป็นที่ฟักของปลาปลาเล็กนะฮะ หรือเป็นคลองกระจายความชุ่มชื้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพามาชมนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินมาเก็บงานอีกทีนึงครับมาทำคันคันไถนานะครับ คันไถนาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเบ่งข้างระหว่างระหว่าง นาข้าวกับคลองไส้ไก่ได้นะครับ เพื่อให้มีน้ำเนี่ยเก็บในคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็เก็บในที่นาด้วยนะครับ งานราคาประหยัดนะครับแต่ใช้งานได้ร้อย พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่เจ้าของที่บอกว่าสิบกว่าไร่นะครับ ก็ ทำโคกหนองนานะครับก็จะมีที่พักอาศัยนะครับมีทางเข้าโคกมีป่าไม้นะฮะมีที่ ปลูกแปลงผักเกษตรนะครับก็ถือว่าเป็นโคกหนองนาที่เกือบสมบูรณ์แล้วนะฮะแต่ยังไม่มีน้ำเพียงพอนะ มีไม่มีคลองไส้ไก่นะครับ อ่าตอนนี้เราตีคันล้อมนะฮะคันล้อมที่นะครับ เป็นที่ปลูกต้นไม้เพิ่มนะฮะแต่ก่อนจะปลูกยูคาเนาะทีนี้เจ้าของที่เนี่ย ต้องการนะครับต้องการที่จะ ปลูกต้นไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็ได้ทำการได้ทำการเคลียริ่งนะพื้นที่แล้วก็เตรียมปลูก ลงต้นไม้นะฮะก็ สามารถลงต้นไม้ได้เลยนะต้นไม้อ่าเพชร ไม้พยุงไม้ยางไม้ยางยางนานะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะ ขุดร่องหน้าดินนะฮะร่องหน้าดินส่วนตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาทำเป็นเป็นคันล้อมนะฮะหรือว่าเป็นทางนั่นเองนะฮะไว้ปลูกต้นไม้นะครับผม ก็เนื้อผ้าประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจงานขุดโคกหนองนาโมเดลก็ โทรมาสอบถามงานขุดได้นะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง หก หก เก้า แปด เจ็ด นะครับผม ก็โทรมาปรึกษา สอบถามได้นะฮะในเรื่องของการขุดออกแบบงบประมาณนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็จะมีมุมโดรนนะฮะให้มุมโดรนสูงๆนะฮะให้พี่ๆได้รับชมนะครับว่าไซต์งานตรงนี้นะครับจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ